สถานที่ท่องเที่ยวที่มีทิวทัศน์อันกว้างใหญ่ มักจะมี Skywalk หรือจุดชมวิว เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เห็นจุดที่ยอดเยี่ยมที่สุดของทิวทัศน์อันตระการตาเหล่านั้น แต่จุดชมวิวในบางสถานที่นอกจากจะได้รับสุนทรียภาพแล้ว ก็ยังทำให้เกิดอาการตื่นเต้นจากความสูงได้ในเวลาเดียวกัน และในวันนี้ AbdulThaiTube จะพาไปพบกับ 10 Skywalk จุดชมวิวสุดเสียวจากทั่วโลกจะมีที่ไหนกันบ้าง ไปชมกันครับ 1. Five Finger Five Finger เป็นจุดชมวิวบนภูเขาคลิปเพนสไตน์ในประเทศออสเตรีย ถูกตั้งชื่อตามโครงสร้างที่มีลักษณะคล้ายกับมือที่ยื่นออกไปจากหน้าผา โดยมีส่วนที่คล้ายกับนิ้วมือคือช่องทางเดิน 5 ช่อง ซึ่งมีความยาวประมาณ 4 เมตร จุดชมวิวนี้อยู่บนหน้าผาที่มีความสูงประมาณ 400 เมตร นับว่าเป็นจุดชมวิวที่สร้างความตื่นเต้นไปพร้อมกับการรับชมธรรมชาติอันงดงามของเทือกเขาแอลป์ โดยที่นักท่องเที่ยวไม่ต้องเสียค่าเข้าชมเหมือนในจุดอื่นๆ 2. Aurland Lookout Aurland Lookout อยู่ในประเทศนอร์เวย์ สร้างสรรค์โดยสถาปนิกชาวนอร์เวย์ 2 คน ทอมมี่ วิลเฮมสัน และทอดแซนเดอร์ ที่ได้ทำการออกแบบจุดชมวิวได้อย่างมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ซึ่งมีลักษณะเป็นทางเดินที่ยื่นออกไปจากหน้าผา แล้วทางเดินก็ได้เลี้ยวลงไปด้านล่างใต้หน้าผา มีกระจกใสป้องกันการพลัดตกตั้งอยู่ที่ปลายของทางเดิน จุดชมวิวนี้อยู่บนความสูง 609 เมตร สามารถรับชมทัศนียภาพมุมกว้างของเออร์แลนด์ฟยอร์ดที่โด่งดังของเมืองเออร์แลนด์ได้จากจุดนี้ 3. Oryukdo Skywalk Oryukdo Skywalk อยู่ในปูซานประเทศเกาหลีใต้ เป็นจุดชมวิวรูปเกือกม้าที่ยื่นออกไปจากหน้าผาไปสู่มหาสมุทรด้วยความยาว 15 เมตร ตั้งอยู่บนหน้าผาที่สูงประมาณ 30 เมตร จุดชมวิวนี้สร้างความตื่นเต้นให้แก่นักท่องเที่ยวด้วยพื้นกระจกที่สามารถมองเห็นโขดหินที่ถูกคลื่นกระทบอยู่ด้านล่างได้อย่างชัดเจน พื้นกระจกจำนวน 24 แผ่นที่ถูกเคลือบด้วยแผ่นฟิล์มกันกระสุน ซึ่งรวมแล้วมีความหนาประมาณ 55 มิลลิเมตร ทำให้มีความแข็งแรงและปลอดภัยต่อนักท่องเที่ยวในการยืนชมทัศนียภาพของมหาสมุทรปูซาน 4. Langkawi Sky Bridge Langkawi Sky Bridge เป็นสะพานที่อยู่บนเกาะลังกาวี ประเทศมาเลเซีย ถูกสร้างอยู่บนยอดเขากุนุงมาชินชัง ที่สูงจากพื้นดินประมาณ 100 เมตร ตัวสะพานมีความยาว 125 เมตร มีโครงเสาตรงกลางสะพานที่เป็นตัวยึดระหว่างตัวสะพานกับพื้นด้านล่าง ลักษณะของสะพานเป็นรูปโค้งคล้ายพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว เมื่อได้ยืนอยู่บนสะพานแห่งนี้ นักท่องเที่ยวจะอยู่ในความสูงเหนือระดับน้ำทะเลประมาณ 610 เมตร ทำให้สามารถมองเห็นบริเวณด้านในของเกาะลังกาวี ด้วยมุมมองแบบ 360 องศา รวมไปถึงทะเลอันดามันที่กว้างใหญ่ด้วย 5. Glacier Skywalk Glacier Skywalk อยู่ในอุทยานแห่งชาติแจสเปอร์ในแคนาดา เป็นจุดชมวิวแบบทางเดินพื้นกระจกที่ยื่นออกมาจากหน้าผา 35 เมตร มีความยาวทั้งหมด 450 เมตร นักท่องเที่ยวสามารถมองเห็นกลุ่มหินจากยุคโบราณที่อยู่ด้านล่าง ผ่านพื้นกระจกนิรภัยที่แข็งแรงและปลอดภัยในความสูงที่ 280 เมตร และหากมองไปรอบๆ ก็จะพบกับทัศนียภาพอันงดงามของเทือกเขาร็อกกี้ สถานที่แห่งนี้ยังขึ้นชื่อในเรื่องของการเรียนรู้เกี่ยวกับนิเวศวิทยา ธรณีวิทยา และประวัติศาสตร์ธรรมชาติของธารน้ำแข็งโคลัมเบีย ซึ่งเป็นธารน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในเขตเทือกเขาร็อกกี้ 6. Dachstein Skywalk Dachstein Skywalk อยู่ในเทือกเขาออสเตรีย เป็นจุดชมวิวที่อยู่บนความสูงเหนือระดับน้ำทะเลประมาณ 2,700 เมตร โดยมีพื้นเป็นกระจกที่ทำให้มองเห็นผาหินด้านล่างในความสูง 250 เมตรได้อย่างชัดเจน จุดชมวิวนี้มีความแข็งแรงและปลอดภัยด้วยโครงสร้างเหล็กกว่า 40 ตัน ที่ทนต่อพายุได้ถึง 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รองรับหิมะที่สูงได้ถึง 8 เมตร และรองรับผู้เข้าชมได้ถึง 150 คนด้วยกัน จุดชมวิวนี้ยังมีส่วนของสะพานแขวนที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน ซึ่งได้แขวนอยู่ระหว่างหน้าผาในความสูงประมาณ 400 เมตร 7. The Ledge Skydeck Chicago The Ledge Skydeck Chicago ในประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นระเบียงกระจกใสที่สามารถมองเห็นเมืองชิคาโก ทะเลสาบมิชิแกน และรวมไปถึงรัฐอีก 4 รัฐได้แก่ รัฐอิลลินอยส์ วิสคอนซิน มิชิแกน และอินเดียนา ว่ากันว่าเมื่ออยู่บน The Ledge แล้วมองลงมา จะทำให้เห็นรถยนต์และผู้คนที่เดินบนถนนมีขนาดที่เล็กกว่ามด เนื่องจากอยู่บนความสูงที่ 412 เมตร บนชั้น 103 ของตึกวิลลิสทาวเวอร์ ซึ่งชื่อเดิมก็คือเซียสทาวเวอร์ นอกจากความตื่นเต้นในเวลากลางวันแล้ว ผู้เข้าชมยังนิยมมาสัมผัสกับภาพความงดงามของพระอาทิตย์ตกดินในตอนเย็น และชมเมืองที่มีชีวิตชีวาจากแสงไฟในเวลากลางคืน 8. สะพานกระจก Zhangjiajie สะพานกระจก Zhangjiajie อยู่ในอุทยานแห่งชาติ Zhangjiajie ประเทศจีน สะพานแห่งนี้ได้รับการออกแบบโดยสถาปนิกชาวอิสราเอล แฮมโดตัน ความยาวของสะพานทั้งหมด 430 เมตร กว้างประมาณ 6 เมตร และมีความสูงจากพื้นดินประมาณ 300 เมตร มีการใช้กระจกนิรภัยมากกว่า 120 แผ่น กระจกก็มีความหนาประมาณ 2 นิ้ว ทำให้มีความแข็งแรงและความปลอดภัยสูง สามารถบรรจุคนได้พร้อมกันถึง 800 คน และเคยมีการทดสอบความแข็งแรงด้วยการนำรถยนต์ไปวิ่งบนสะพานหลังจากสร้างสะพานเสร็จอีกด้วย ซึ่งสะพานนี้ถือเป็นอีกหนึ่งจุดท้าทายสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาสัมผัสทิวทัศน์อันงดงามบนภูเขาเทียนเหมินซาน 9. Chamonix Skywalk Chamonix Skywalk ตั้งอยู่บนยอดเขาเอกุยดูมิดีในเทือกเขาแอลป์ประเทศฝรั่งเศส บนความสูงประมาณ 3,900 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล เป็นจุดชมวิวในรูปแบบห้องกระจกที่มองได้ 5 ทิศทาง ยื่นออกไปจากยอดเขาเหนือพื้นดินกว่า 1,035 เมตร จุดชมวิวนี้ล้อมรอบด้วยกระจกนิรภัยหนา 12 มิลลิเมตร ได้รับการออกแบบมาให้ทนต่อลมพายุและรับน้ำหนักได้มาก ในขณะเข้าชมนักท่องเที่ยวจะต้องเปลี่ยนรองเท้าที่เจ้าหน้าที่เตรียมไว้เพื่อป้องกันรอยขีดข่วนบนกระจก เมื่อยืนอยู่ในจุดชมวิวจะสามารถมองเห็นทิวทัศน์อันตรการตาของยอดเขา Mont Blanc ซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในเทือกเขาแอลป์ด้วยระดับความสูงของยอดเขาแห่งนี้ จุดชมวิวนี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับผู้ที่กลัวความสูง 10. Grand Canyon Skywalk Grand Canyon Skywalk เป็นจุดชมวิวของสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่เก่าแก่อย่างแกรนด์แคนยอนในประเทศสหรัฐอเมริกา โดยมีลักษณะเป็นทางเดินรูปเกือกม้า ซึ่งมีความยาว 21 เมตร เป็นโครงสร้างเหล็กที่ยื่นออกมาจากหน้าผา ซึ่งปูพื้นด้วยกระจกที่สามารถมองลงไปถึงหุบเขาด้านล่างในระดับความสูงประมาณ 1,200 เมตร ทางเดินนี้สามารถรับน้ำหนักนักท่องเที่ยวได้เป็นจำนวนมาก มีข้อมูลว่ารับน้ำหนักได้เทียบเท่ากับเครื่องบินโบอิ้ง 747 ได้ทั้งลำ Grand Canyon Skywalk บริหารจัดการโดยชนเผ่าฮัวลาปาย ซึ่งเป็นพื้นที่ดั้งเดิมของชนเผ่านี้